หนึ่ง จาก ดีเธอมีนอ สอง เข้าสู่สวิตช์ breaker สาม ป้อนฟีล สี่ ไปที่โอเวอร์โหลด เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ห้า จากโอเวอร์โหลด เก้าสิบหก หก ไปหา ดีเธอมีนอ เจ็ด selecter switch N O แปด ไปswitchค่าปิด N C เก้า ไปswitchค่าเปิด N O ควง สิบ จากสวิตช์ค่าเปิด N O ควง สิบเอ็ด ดีเธอมีนอ สิบสอง คอย A หนึ่ง สิบสาม สวิตช์แดงค่าออก สีเขียวค่าเข้าก็ได้ สิบสี่ ดีเธอมีนอ สิบห้า สิบสาม N O ค่าเข้า N O ใต้ N C บน ต่อจาก สิบสาม N O หรือ สิบสี่ N O ก่อนก็ได้ สิบหก สิบสี่ N O ค่าออกไป A หนึ่ง สิบเจ็ด นิวตรอนต่อ A สอง สิบแปด นิวตรอน L สาม สิบเก้า breaker ไปค่าเข้า L หนึ่ง ยี่สิบ ค่าออก T หนึ่ง ยี่สิบเอ็ด ดีเธอมีนอ ยี่สิบสอง นิวตรอนค่าออก T สาม ยี่สิบสาม เธอมีนอ ยี่สิบสี่ ค่าออก สิบสี่ N O ยี่สิบห้า ดีเธอมีนอ ยี่สิบหก ไฟเขียว N O ทำงาน ยี่สิบเจ็ด สิบสาม ค่าเข้าจำบน ยี่สิบเอ็ด N C ยี่สิบแปด ยี่สิบสอง N C ค่าออก ยี่สิบเก้า ดีเธอมีนอ สามสิบ N C สีเหลือง อยุดการทำงาน สามสิบเอ็ด โอเวอร์โหลด เก้าสิบห้า ควง เก้าสิบเจ็ด สามสิบสอง โอเวอร์โหลด เก้าสิบแปด สามสิบสาม เทอมีนอ สามสิบสี่ สีแดง โอเวอร์โหลด สามสิบห้า นิวตรอน สามสิบหก เทอมีนอ ดอกไฟ สามสิบเจ็ด ต่อไฟ สีเหลืองจะเรืองแสง เพราะหยุดทำงาน